ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 226 วีนาไม่อยากได้ยินข้อแก้ตัวของเปรนาบอกริชาร์ดแต่งงานด้วยก็เพื่อทำลายอนุรักษ์ให้อับอายคนแบบนี้มอบความสุขให้ใครไม่ได้เปรนาก็แค่ทรัพย์สินของเขาเขาจะเอาไว้ในการต่อต้านอนุรักษ์ริชาร์ดเข้ามาทักทายวีนาบอกเปรนาว่าริชาร์ดทำให้เธออับอายเสียใจที่ตอนนี้คนรู้จักเธอแต่ในนามของแม่เปรนาวีนาจากไปเปรนาวิ่งตามแต่สะดุดชนโต๊ะริชาร์ดเข้ามาสอบถามด้วยความเป็นห่วงเขาปลอบว่าแม่ของเธอพูดด้วยความโกรธแต่เมื่อเธอสงบลงเธอก็จะเข้าใจเองเปรนาบอกเขาเล่นเกมกับเธอเพื่อทำร้ายอนุรักษ์เธอเป็นแค่ทรัพย์สินของเขาริชาร์ดบอกเขาไม่ได้แต่งงานกับเธอด้วยเหตุผลทางธุรกิจหรือต้องการจะแก้แค้นอนุรักษ์เปรนาเค้นให้เขาบอกริชาร์ดบอกว่าเขากำลังรอเวลาที่เหมาะสมที่จะบอกเหตุผลในการแต่งงานแต่เปรนาต้องการจะทราบเหตุผลทันทีริชาร์ดได้รับโทรศัพท์และรีบไปที่รถขณะที่เปรนาให้คนขับรถอีกคันตามไปเปรนารู้สึกแปลกๆเมื่อริชาร์ดเข้าไปในโรงเรียนริชาร์ดโกรธครูที่โรงเรียนที่ไม่ดูแลลูกสาวของเขาเขาบอกเขาจ่ายเงินบริจาคเพื่อให้ช่วยดูแลเธอครูบอกเด็กคนอื่นๆชวนเธอเล่นละครแต่พวกเขาไม่เข้าใจว่าเธอปฏิเสธเพราะเธอเป็นใบ้ริชาร์ดบอกเธอฉลาดมากเขามั่นใจว่าเด็กพวกนั้นก่อกวนเธอเปรนาที่แอบฟังด้านนอกต้องตกใจที่เห็นเด็กน้อยที่นั่งอยู่บนโต๊ะคือเด็กที่เจอในวัดเจอที่ห้างและยังช่วยเธอจากคนร้ายลักพาตัวตอนขึ้นรถตู้ริชาร์ดอุ้มลูกสาวเขาออกมาเจอเปรนาบอกลูกสาวของเขาเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้เขาแต่งงานกับเปรนาเขาขอให้เปรนากลับบ้านเธอจะได้คำตอบทั้งหมดเมื่อกลับถึงบ้านริชาร์ดบอกว่าเปรนาโทษเขาว่าเขาแต่งงานกับเธอเพื่อทำลายอนุรักษ์เขาไม่ได้แต่งงานกับเธอเพื่อทำลายหัวใจของอนุรักษ์หรือเพื่อแก้แค้นเหตุผลเดียวก็คือคุกกี้ลูกสาวเขาแม้จะพยายามมาหลายครั้งแล้วเขารู้สึกว่าเปรนาดูแลเธอได้ลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาคุกกี้ไปห้างสรรพสินค้ากับพี่เลี้ยงเธอเธอทำของเล่นหล่นเธอกำลังจะล้มแต่เปรนาก็ช่วยเธอไว้เขาเห็นเปรนาช่วยลูกสาวของเขาลูกสาวเขาก็เริ่มชอบมากขึ้นเมื่อเธอเห็นเปรนาที่วัดเธอไปหาเปรนาเปรนาก็นำดอกไม้ไปวางใกล้ๆรูปเคารพเขาเห็นลูกสาวเขาหอมเปรนาทำให้เขารู้ว่าลูกสาวเขาชอบเปรนา เขาได้ไปพบหมอของเธอและปรึกษาอธิบายเรื่องราวทั้งหมดหมอบอกลูกสาวของเขาแค่อยากจะมีแม่ที่สมบูรณ์แบบเปรนานิ่งแทบจะไม่มองหน้าเขาเขาเอ่ยต่อว่ายิ่งวันที่เปรนาช่วยลูกเขาจากอุบัติเหตุเปรนาถามว่าเขาอยู่ที่นั่นริชาร์ดบอกเขาอยู่ในรถเขาเห็นเปรนาตำหนิพี่เลี้ยงเขามองหาแม่ให้กับลูกเขาก็ยิ่งรู้เลยว่าเปรนารักเด็กลูกสาวเขาไม่เคยรู้สึกดีกับใครแบบนี้มาก่อนแม้แต่หมอยังช่วยไม่ได้มากขนาดนี้เขามั่นใจว่าเปรนาดูแลลูกสาวเขาได้เขาซื้ออะไรให้ลูกได้แต่ซื้อเสียงและความสุขให้เธอไม่ได้เธอต้องการแม่และโชคชะตาก็เลือกเปรนาเปรนาเป็นแม่ที่ดีที่สุดให้เธอได้ต่อมาเปรนาเข้าไปในห้องของคุกกี้เพื่อทำแผลที่นิ้วให้เธอสวมกอดเปรนาเปรนาก็พามานั่งที่เตียงทำแผลที่นิ้วให้ริชาร์ดเข้ามาเห็นคุกกี้นอนบนตักเปรนาเขาเดินมานั่งที่เตียงวางแฟ้มไว้ข้างตัวเธอบอกว่านี่เป็นแฟ้มเอกสารการซื้อกิจการของบาซูเขาบอกเขาจะทิ้งความแค้นทั้งหมดไว้เบื้องหลังแค่อยากจะให้ลูกสาวเขามีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุข เปรนาถามถึงความแค้นในอดีตของเขากับครอบครัวบาซูริชาร์ดบอกเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเขาจะบอกเธออนุรักษ์ขับรถจะไปประชุมที่สำนักงานเขาขอให้เนวี่อนุพันธ์ที่นั่งมาด้วยสนับสนุนเขาเนวี่ขอให้เขาพูดตรงประเด็นอนุรักษ์บอกเราจะต้องต่อสู้เพื่อเปิดโปงริชาร์ดบาจาดเนวี่ถามว่าเขาบ้าไปแล้วหรือเปล่าเธอไม่อยากให้ความเกลียดชังเขาทำลายธุรกิจของครอบครัวอนุรักษ์บอกว่าพ่อให้สิทธิ์เขาในการบริหารในขณะที่ริชาร์ดเข้ามาในห้องเห็นเปลนานอนกอดคุกกี้ที่เตียงเขาเดินมานั่งที่เตียงจับมือลูกและนึกถึงคำพูดของหมอดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่227ริชาร์ดตื้นตันใจที่เห็นลูกสาวนอนหลับอย่างสงบป้าเดินเข้ามาแตะบ่าอย่างเข้าใจและเดินออกไปริชาร์ดตามมาป้าบอกว่าเข้าใจความสุขของเขาริชาร์ดบอกป้าว่าตอนนี้คุกกี้หลับได้สนิทโดยไม่มีความหวาดกลัวอีกป้าเข้าไปปลุกเปรนาและคุกกี้เธอบอกให้พวกเขาไปอาบน้ำให้สดชื่นเปรนาคุกกี้ลงมาทานอาหารเช้าคุกกี้ยืนกรานให้เปรนาป้อนอาหารเช้าให้เธอริชาร์ดดีใจที่เห็นเธอร่าเริงในห้องประชุมมีบรรดานักการเงินนายธนาคารทั้งหมดที่เคยทรยศต่อบาซูและไปร่วมมือกับริชาร์ดบาจาดพอริชาร์ดสัญญาจะให้กำไร 20% แก่พวกเขาตอนนี้อนุรักษ์ต้องการให้พวกเขากลับมาร่วมงานกับบาซูอีกครั้งเพราะบาซูจะให้กำไร 50% แก่พวกเขาอนุรักษ์ประสบความสำเร็จในการโน้มน้าวเนวี่อนุพันธ์ชื่นชมวิธีการของอนุรักษ์อนุรักษ์เดินออกห้องประชุมมาตั้งใจจะแก้แค้นริชาร์ดที่เข้ามายุ่งเกี่ยวชีวิตของเขาอนุรักษ์เปิดเผยกับเนวี่ว่าเขาจะทำลายชีวิตและบริษัทของริชาร์ดต่อมาเนวี่อนุพันธ์ได้พบนักลงทุน2คนเธอสอบถามพวกเขาเขาก็บอกว่าจะทำงานเสร็จภายในวันพรุ่งนี้เธอถามว่างานอะไรพวกเขาก็ยื่นเอกสารในแฟ้มให้เนวี่อนุพันธ์ตกใจที่ได้อ่านเอกสารจึงรู้ว่าแผนการต่อไปของอนุรักษ์คืออะไรที่โต๊ะอาหารทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับอาหารเช้าลูกน้องคนหนึ่งเข้ามาบอกริชาร์ดว่าอนุรักษ์มารออยู่ที่นี่ริชาร์ดออกไปพบที่ห้องโถงแสดงความไม่พอใจที่เห็นอนุรักษ์อยู่ในบ้านเขาโดยไม่ได้นัดหมายซึ่งมันไม่ถูกต้องที่จะมาที่นี่เมื่อไหร่ก็ได้ทั้งคู่เผชิญหน้ากันเปรนาออกมายืนดูไม่ไกลริชาร์ดห้ามให้อนุรักษ์พูดคุยกับภรรยาของเขาอนุรักษ์เตือนริชาร์ดว่าเป็นริชาร์ดที่นำโลกของเขามาไว้บ้านหลังนี้เองเปรนาห้ามริชาร์ดเมื่อเขาเรียกรปภ.อนุรักษ์วิจารณ์ริชาร์ดในเมื่อริชาร์ดไม่ชอบให้เขามาที่นี่พรุ่งนี้เขาจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปและที่นี่คือบ้านของเขาริชาร์ดเปรนาตกใจอย่างมากอนุรักษ์เปิดเผยต่อว่าเขาคือเจ้าของบ้านคนใหม่และจะเข้าควบคุมบริษัทริชาร์ดภายในวันพรุ่งนี้เขารับช่วงต่อมาแล้วพิธีการต่างๆกำลังรอดำเนินการเอกสารได้เริ่มแล้วริชาร์ดขัดขวางไม่ให้อนุรักษ์บุกรุกบ้านของเขาเพราะบ้านนี้มีความสำคัญสำหรับลูกสาวของเขาอนุรักษ์ขัดจังหวะกับข้อแก้ตัวของริชาร์ดริชาร์ดนั้นพลากโลกของเขาไปตอนนี้ถึงตาของเขาแล้วมาดูกันว่าใครจะทำลายใครตอนนี้บริษัทและบ้านของริชาร์ดเป็นของเขาไปแล้ว อนุรักษ์บังคับให้ริชาร์ดเก็บข้าวของทันทีก่อนจะถูกไล่ออกจากบ้านหลังนี้ริชาร์ดขอร้องให้อนุรักษ์อย่าทำเรื่องสุดโต่งเช่นนี้ไม่เช่นนั้นจะเสียใจอนุรักษ์จากไประหว่างทางกลับบ้านอนุรักษ์ขับรถนึกถึงคำพูดเปรนาที่เปรนาเปิดเผยเหตุผลเบื้องหลังการแต่งงานเรียกริชาร์ดว่าชายหนุ่มที่ร่ำรวยที่สุดอนุรักษ์ตั้งใจจะให้เปรนากลับมาหาเขาไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามขณะที่เปรนาคิดที่จะหยุดไม่ให้อนุรักษ์ทำผิดเธอจะต้องหยุดเขา ฝ่ายอนุรักษ์กลับมาที่ทำงานเล่าให้อนุพันธ์ฟังถึงปฏิกิริยาของริชาร์ดบอกอีกไม่นานเปรนาจะกลับมาหาเขาเพราะเธอแต่งงานกับริชาร์ดเพื่อเงินตอนนี้เธอจะต้องกลับมาหาเขาเพื่อเงินเช่นกันอนุรักษ์ได้รับสายจากเปรนาเขายิ้มหันหน้าจอให้อนุพันธ์ดูดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่228อนุพันธ์ตกใจที่เห็นสายเรียกเข้าจากเปรนาขอให้อนุรักษ์รับสายอนุรักษ์ปฏิเสธที่จะรับสายบอกเขาจะไม่คุยกับเปรนาทางโทรศัพท์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามการสนทนาจะเกิดขึ้นแบบเห็นหน้ากันไม่ใช่การโทรศัพท์การส่งข้อความหรือใดๆเปรนาโทรหาอนุรักษ์อีกครั้งคาดหวังว่าเขาจะรับสายอนุพันธ์ให้อนุรักษ์รับสายอนุรักษ์บอกเปรนาจะต้องมาหาเขาเท่านั้นเปรนาเริ่มกระสับกระส่ายบอกอนุรักษ์ทำผิดมากคราวนี้เมื่อไม่มีการตอบรับเปรนาจึงโทรหาเนวีเนวีรู้สึกหงุดหงิดที่เห็นสายเรียกรับสายแล้วก็เรียกเปรนาว่านางบาจาดทำไมถึงโทรหาห้ามไม่ให้เรียกเธอว่าพี่อีกต่อไปความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปการพูดจาให้เป็นทางการและเข้าประเด็นเปรนาขอให้เนวีหยุดอนุรักษ์ไม่ให้ทำร้ายริชาร์ดเพราะจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายเนวีบอกริชาร์ดเป็นคนเริ่มเรื่องวุ่นวายนี้เธอจะไม่ทำและอย่าได้โทรหาอีกโมยนียืนฟังเรื่องทั้งหมดและเดินจากไปเปรนาเห็นคุกกี้เดินเข้ามาในห้องพร้อมกระดาษคารอมเธอก็รีบไปหาคุกกี้ก็วางกระดาษไว้บนเตียงและนั่งลงบนตักเปรนาเปรนาคิดว่าถ้าอนุรักษ์เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุกกี้ฝ่ายโมยนีมาที่บ้านวีนาครอบครัววีนาอยู่ที่โต๊ะอาหารวีนาตกใจถามว่าจำเป็นอะไรที่จะต้องมาบ้านนี้โมยนีบอกเธอมาที่นี่เพื่อจะบอกข่าวดีวันนี้เธอมีความสุขมากเธอให้คนรับใช้วางกล่องขนมหวานลงบนโต๊ะเปิดผ้าคลุมออกบอกว่ามอบความหวานให้ครอบครัววีนาอนุรักษ์ลูกชายเธอทำให้เปรนาและสามีเกือบล้มละลายในวันนี้อนุรักษ์ได้เข้าไปยึดบ้านและทรัพย์สินของพวกเขาดังนั้นพวกเขาจะกลายเป็นคนไร้บ้านตั้งแต่วันพรุ่งนี้วีนายังคงไม่ได้รับผลกระทบมากนักแต่ก็รู้สึกเสียใจแทนเปรนามวยนีบอกว่าลูกสาวของวีนาแซงทำเป็นรักลูกชายเธอจนทำให้เขาหลงไหลจากนั้นทิ้งเขาไปแต่งงานกับริชาร์ดเพื่อเงินคราวนี้ก็ถึงทีอนุรักษ์แก้แค้นกลับ วีนาบอกเปรนาจะต้องมีขอบเขตบางอย่างถึงได้ตัดสินใจแบบนั้นมุยนีบอกทุกอย่างมันชัดเจนไปแล้วอนุรักษ์จะทำให้พวกเขาล้มละลายวีนาขอให้มุยนีออกไปจากบ้านและโยนขนมหวานที่มุยนีเอามาทิ้งมุยนีผละจากไปที่ห้องโถงเนวี่ถามมุยนีที่กลับมานั่งสบายอารมณ์ที่โซฟาว่าไปบ้านวีนามาหรือมุยนีบอกเธอมีความสุขมากในวันนี้เพราะถึงเวลาชดใช้ความทุกข์ทรมานคืนกลับครอบครัวนั้นขณะที่เนวีแสดงความกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของอนุรักษ์อนุรักษ์กลับมาถึงบ้านมุยนีแสดงความยินดีและขอบคุณเขาที่นำความยุติธรรมมาให้อนุรักษ์บอกเขาทำทุกอย่างเพื่อเปรนามุยนีบอกไม่เป็นไรขอให้เขาไปพักผ่อนตอนกลางคืนอนุรักษ์นั่งดื่มแอลกอฮอล์ที่บันไดชั้นล่างนึกถึงเปรนาอนุพันธ์มาพาเขาขึ้นไปที่ห้องขณะที่เปรนานั่งอยู่บนเตียงคิดว่าอนุรักษ์ทำผิดพลาดมากริชาร์ดรู้สึกตื้นตันใจที่เห็นเปรนานอนกอดคุกกี้บนเตียงป้าเข้ามาสอบถามเขาเขาปฏิเสธที่จะรับประทานอาหารเย็นตอนเช้าผู้จัดการของอนุรักษ์มาที่บ้านบาจาดพร้อมหมายสารขับไล่ริชาร์ดบอกอนุรักษ์กำลังทำเรื่องโง่ๆเขาไม่อยากจะเชื่อเลยเปรนาถามราฮิลผู้จัดการอนุรักษ์ว่าทั้งหมดนี้คืออะไรผู้จัดการบอกเขาแค่ทำตามหน้าที่ที่เจ้านายสั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มขนของริชาร์ดออกจากบ้านคุกกี้กลัวและกอดริชาร์ดเปรนามาพบอนุรักษ์ที่บ้านบาซูอนุพันธ์วิ่งไปแจ้งเปรนาเปรนาเห็นอนุรักษ์ลงมาเธอตกใจกับสภาพของเขาสปอยตอนหน้าอนุรักษ์ยอมให้ริชาร์ดอยู่บ้านเดิมแต่เปรนาจะต้องอยู่กับเขาบ้านหลังนี้ริชาร์ดมาพบอนุรักษ์อนุรักษ์หยาบคายใส่ให้แจ้งล่วงหน้าก่อนจะมาโมลอยตกใจที่เห็นริชาร์ดริชาร์ดแจ้งอนุรักษ์ว่าเขาได้ซื้อบ้านบาสูแล้วทุกคนตกใจมากทนายความแจ้งว่าพวกเขาสามารถอยู่ร่วมกับคุณริชาร์ดและคุณนายที่บ้านบาสูได้คุกกี้มาที่บ้านบาซูอนุรักษ์ตกใจที่รู้ว่าเด็กหญิงคนนี้ที่เขาเคยเจอเป็นลูกของริชาร์ดเปรนาได้รับสายจากชีวานีว่าวีนาออกไปทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว